อยู่กินกัน7 ปี พรากผู้เยาว์ยังไง ครูไพบูลย์ฟาดโง่ ผมเอาเมียเอาลูกใหม่ ผิดหรือ ครูไพบูลย์แสงเดือนสามีนักร้องดัง กระต่ายพรรณนิภา ยังถูกตามถามเรื่องคดีพรากผู้เยาว์ ล่าสุดเจ้าตัวได้ไลฟ์สดผ่าน TikTok ถูกถามเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก เจ้าตัวก็ฟาดกลับอย่างเดือด คนมาถามผมจะติดคุก ผมจะติดคุกข้อหาอะไร ผมก็บอกว่าผมไม่ได้ทำผิด ก็เป็นผัวเป็นเมียอยู่ด้วยกัน มันจะพรากผู้เยาว์กันได้ยังไง เขาก็ยินยอม พ่อแม่ครอบครัวเขาก็รู้กันหมด อยู่กินกันมา7 ปี จะมาพรากผู้เยาว์ได้ยังไง สูคือปึกแท้ ถ้าเอาไปเดือนหนึ่ง2 เดือน1 ปี2 ปี หรือเขาไม่เต็มใจ พ่อแม่เขาไม่เต็มใจ สังคมไม่รับรู้ เขาถึงว่าพราก เข้าใจบอก ไม่อยากพูด พูดไปก็สูคือปึก ก็ปึกคือเก่า คนที่รู้ก็รู้ คนที่ไม่รู้คือปึก ถ้าจะเอาความผิดกันพรากผู้เยาว์ตั้งแต่ปี 56 ถึง 57 ตั้งแต่ก่อนที่เราคบกันใหม่ๆตอนนั้น ศาลท่านก็ฟังอย่างนั้นอยู่แล้ว ผมน้อมรับศาลชั้นต้นและศาลทุกชั้น แต่สิ่งที่ผมจะสู้ ผมจะบอกกับสังคม ผมพิสูจน์ให้เห็นว่าผมไม่ได้พราก เราอยู่กันเพราะเรารักกัน เรามีทะเบียนสมรส เรามีลูกด้วยกัน เราไปด้วยกัน เพราะเรารักให้ทุกคนรับรู้ว่าผมมีเมียมีลูก แต่ผ่านไป 6-7 ปี เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ เราก็หย่าแยกกันอยู่ ผ่านมา 3-4 ปี ผมก็ได้เมียใหม่ ผมผิดหรือ ผมเอาเมียเอาลูกใหม่ ผมผิดหรือไง ครูไพบูลย์ยังบอกด้วยว่าถ้าผมเป็นคนธรรมดา ต่างคนต่างอยู่จบไปแล้ว อยากให้เข้าใจ พูดเท่าที่พูดได้ แล้วแต่ศาลพิจารณา ถ้าถามผม ผมจะบอกทั้งศาลและสังคมว่า ผมไม่ได้พราก เราอยู่กินด้วยกันเป็นผัวเมียกัน คบกันตั้งแต่ผมเรียนอยู่ปี 4 ปี 5 ก็คบกันเป็นแฟน ทุกคนรู้จนเป็นสามีภรรยาก็แค่นั้น อยู่ดีๆผ่านไปหลายปี เลิกกันไป แม่เขาบอกว่าอยากฟ้องผม ที่ผมไปฟ้องหมิ่นประมาทเขา ที่เขาไปออกรายการกล่าวถึงผม ก็เป็นการฟ้องแก้เกี้ยว ขณะที่เอมิราอดีตภรรยา ก็ได้แชร์โพสต์ของทนายเก่งวิสรุต ทนายความในคดีดังกล่าวของเอมิราด้วย ซึ่งออกมาโพสต์ในข้อความว่า โชโง่ไม่สำนึก บักคูลู ตอนที่เขายอมนอนด้วย แม่เขาไม่ได้ยอม เข้าใจไหม ไอ้โง่ สู้ให้จริงนะ อย่าขอท้ายอุทธรณ์ให้รอการลงโทษนะมึง พร้อมระบุแคปชั่นด้วยว่า มีคนบ่ได้หนังสือค่ะ คุณตำรวจ เอมิรายังแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้ในคอมเมนต์ด้วยว่า อีหยังคือมาไลฟ์สดด่าคน ว่าตัวเองไม่ผิด ว่าคนปึก เมียก็นั่งฟังผัวว่าวโอ้ หรือว่าอยากด่าเองแต่ไม่กล้าด่าหนูออกสื่อ ใช้ผัวเป็นไม้กันหมา ให้คนด่าผัวแทน จะของตอนเจอหน้ามองหน้าหน่อยนะ จะยิ้มให้